อย
สวัสดีครับผมเผด็จศึก ต.แย้มสวน
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเดือนหนึ่งได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ตอแย้มสวนครับ
ก็ที่กรุงเทพนี่เองมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั่ง
ใช่ เพื่อนๆในค่าย
ครับพวกพี่ๆเพื่อนในค่ายการ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อายุยี่สิบสองครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยหกสิบสี่
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณห้าสิบห้าสิบหกครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอไม้แหลมเนาะ
ใช่ครับ
ไม่เคยต่อยกันด้วย
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ใช่ ก็ศึกษาดูครับ
มวยสไตล์
เขามวยเข่า
วันนี้มาเจอไม้แหลมวางเกมวางแผนให้ดี
ใช่ ก็ ใช้ฝีมือเรา
ตามสไตล์อ่าตามสไตล์เราเลยเมเลแก้ไขวุฒิก็บนเวทีเนาะล่าสุดต่อยที่ไหนไว้
ใช่ครับ ครับผม ล่าสุดต่อยที่อยุธยาไว้ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้น
วันนั้นร้อยสิบแปด
ร้อยสิบแปดวันนี้ต่อยร้อยสิบห้าเนาะ
ครับ
มาถ้าเกิดเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินนิดหน่อย
ประมาณเท่าไหร่ได้
ประมาณจุดสี่จุดสอง
โอ้ยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาค่ายเหมือนเดิม
ใช่
คุมมากี่กิโล
คุมมาสามกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
เจ็ดสิบครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากคนกาฬสินธุ์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมเผด็จศึก
วันนี้พร้อม
ต.แย้มสวนเต็มที่ครับ
อ่า อ่า วันนี้มวยรอบด้วยใช่ไหมอ่ะขอโชคดีก่อนครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณ